สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเข้าครัวกันค่ะ วันนี้จะพามาทำยำปลาหลังเขียวนะคะ วัตถุดิบทางใต้ค่ะ ลุงกับป้าคอปเปอร์ส่งมาให้ค่ะ เป็นปลาสดนะคะ ตาใสแจ๋วเลยค่ะ เดี๋ยวจะยำสดๆทานกันนะคะ เดี๋ยวขอไปเตรียมวัตถุดิบก่อนนะคะ ไปเตรียมปลาก่อนนะคะ ปลาเราจะทำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เลาะเอาแต่เนื้อนะคะ ไม่มีก้างค่ะ ไม่ได้ทำให้ดูนะคะ เดี๋ยว กลัว ผิดกฎเขาใช้มีด ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำปลาให้เสร็จก่อนนะคะ เพื่อนๆคะ ปลาหลังเขียวทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือขอดเกล็ดนะคะ แล่เอาแต่เนื้อก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็แช่น้ำเกลือขยำขยำล้าง แล้วก็ล้างทิ้งอีกรอบนึงนะคะ คือล้างล้างหลายน้ำมากค่ะ แล้วก็วัตถุดิบนะคะ ที่ใช้วันนี้ยำนะคะ ก็มีใบมะกรูด ตะไคร้ มะนาว หอมแดง ต้นหอมผักชี พริกสดนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มยำกันเลยนะคะเพื่อนๆ นำปลานะคะ ใส่กะละมังค่ะ วัตถุดิบเรานะคะ ตามด้วยวัตถุดิบที่เหลือเลยนะคะ มีพริกสดนะคะ ใบมะกรูด ตะไคร้ หอมแดงใส่ลงไปเลยนะคะ ต้นหอมผักชีอย่าเพิ่งใส่นะคะ ไว้ใส่ทีหลังค่ะ บีบมะนาวนะคะ บีบให้โดนตัวปลาเลยนะคะ มะนาวสดค่ะ ช่วยดับคาวนะคะ บีบลงไปหมดเลยนะคะ ใช้หนึ่งลูกนะคะ ขอตักเม็ดออกก่อนนะคะ เม็ดมะนาวค่ะ ตกลงไป เดี๋ยวจะขมค่ะ ตอนทานไม่อร่อย น้ำปลาค่ะ น้ำตาลค่ะ ผงชูรสค่ะ ก็คนนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ขออภัยท่านที่ไม่ทานดิบนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมเครื่องค่ะ หอมมะนาว เครื่องตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ใส่ ต้นหอมผักชีลงไปเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปลงจานกันนะคะ ลงจานนะคะ เพื่อนๆคะลืมบอกค่ะตะกี้ ก่อนที่เพื่อนๆจะมายำนะคะ ให้เพื่อนๆนำปลาไปแช่ตู้เย็นสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เนื้อมันจะแบบเด้งดีมากเลยค่ะ ล้างเสร็จ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ปลาหลังเขียวนะคะ เป็นปลาทางใต้ค่ะ ปลาทะเลนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ